เมื่อหน้าหนาวที่ผ่านมานะคะ บอนสีหนุมานของเราก็ยุบตัวเราก็มาหากันในตู้ หาไม่เจอหายังไงก็หาไม่เจอ แม่หนูเป็นกำลังใจให้ แม่ก็มาหาต่อในตู้ต่อมา ก็ไม่เจอหาหลายตู้เหมือนกันนะคะ หายังไงก็หาไม่เจอ สู้ต่อแม่ เราก็เดินหาต่อนะคะ หากันไปเรื่อยๆ ดูซิมันจะไปโผล่ตรงไหนกัน เพราะว่ามีหลายกระถางมาก ผมนอนรอแล้วครับแม่ เราก็มาหาโซน ต้นบอนสีบ้านๆ พวกฮกหลง เฮ้ย อะไรแวบแวบ เจอแล้วเพื่อนๆ มาอยู่นี่เอง เจ้าหนุมานของเรามาอยู่กับกระถางบอนสีวัวแดงนะคะ สงสัยเททิ้งแล้วมาปลูกใหม่ เลยมาอยู่กับโซนบอนสีบ้านๆนะคะ เพื่อนๆอย่าหาทำนะคะ บอนยุบหัวยุบใบทิ้งใบแล้วเทกระถางออก เดี๋ยวจะตามหาเหมือน Pinmook นะคะนี่